ถ้าคนยังไม่เข้าถึงธรรมหรือไม่เห็นธรรมเขาก็ไป บางคนก็กิจมากธุระมากเขาออกไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว มันไม่ใช่จะออกจากวัฏฏะง่ายๆนะ ไม่ง่ายเลย ตั้งแต่นั่งอยู่นี่ยังยึดว่าเป็นตัวเราอยู่ ถ้าเห็นว่าไม่ใช่เราจิตมันต้องยอมรับ ถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆก็มีแต่รูปกับนาม รูปเราละได้หรือเปล่ากายจีมันแตกหรือยังเราไปดูอารมณ์เกิดดับ อารมณ์มันเป็นของใครตากระทบรูปหูกระทบเสียงกลิ่นกระทบจมูกลิ้นกระทบรสมันส่งผ่านไปหาใจใจมันรับอารมณ์ตอนนั้นไว้มันยึดไว้ไหมหรือมันวางที่น่าพอใจหรือไม่พอใจมีจิตคงที่กายคงที่ไหมที่เราปฏิบัติส่วนมากมันจะเป็นไปตามอารมณ์มันไม่ได้เห็นอารมณ์ถ้าเห็นจริงๆอารมณ์เป็นของใครจิตเป็นของใครกายเป็นของใครที่จริงเป็นของโลกอารมณ์ก็เป็นของโลกใจก็เป็นของโลกกายก็เป็นของโลกเดี๋ยวมันก็แตกสลายไปสลายไปเป็นดินที่พระเจ้าสอนเรานั่นแหละไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่างมันอยู่กับโลกสมมุติสมมุติอยู่ด้วยกันรักกันรักแบบไหนแบบเจ้าเรือนและแบบกามราคะปฏิฆะที่เรารักกันนะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ให้เกียรติกันนะรักให้มันเป็นให้รู้ว่ารักแบบไหนพ่อแม่รักลูกก็รักแบบเจ้าเรือนไงสามีภรรยารักกันก็แบบไหนล่ะกามราคะปฏิฆะก็มีมันมีหลายแบบ